เคยลองจินตนาการกันไหมคะว่า การช้อปปิ้งออนไลน์ที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้กำลังจะเปลี่ยนไปแบบไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความร่วมมือสุดล้ำระหว่าง Etsy กับ OpenAI ที่บอกเลยว่าจะพลิกโฉมโลกอีคอมเมิร์ซไปตลอดกาลเลยค่ะ เริ่มกันที่ตัวเลขนี้เลย บวก สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่ตัวเลขธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยล่ะ หุ้นของ Etsy เนี่ยพุ่งขึ้นขนาดนี้ในวันเดียว สูงที่สุดในรอบเกือบ สาม ปี เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำถามก็คือ อะไรคือสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังความตื่นเต้นของตลาดในครั้งนี้ มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขนี้แน่ ๆ ตามมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือในวันนั้นเนี่ย Etsy เขาสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่เลย ด้วยการประกาศเรื่องสำคัญออกมา สอง เรื่องพร้อมกัน ซึ่งก็ส่งผลให้หุ้นของบริษัทพุ่งทะยานอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ คือเอาจริง ๆ นะครับ การย้ายตลาดหลักทรัพย์ก็ถือเป็นข่าวใหญ่อยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันเขย่าวงการจริง ๆ แล้วก็เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ก็คือการจับมือเป็นพาร์ทเนอร์กับ OpenAI นี่แหละฮะ นี่คือจุดเปลี่ยนของเกมนี้เลย แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่านี่เป็นแค่การเอา เอ ไอ มาช่วยแนะนำสินค้าแบบเดิม ๆ ที่เราเคยเห็นกันนะคะ เพราะนี่คือการทดลองครั้งสำคัญ ที่จะมากำหนดอนาคตของวงการอีคอมเมิร์ซในแบบที่เราไม่เคยนึกภาพออกมาก่อนเลย และนี่ครับ ประโยคสั้นๆ ที่สรุปทุกอย่างได้แบบทรงพลังที่สุด ไม่ต้องมีลิงก์ ไม่ต้องมีแท็บใหม่ มันคือการประกาศจุดจบของประสบการณ์ช้อปปิ้งออนไลน์ที่มันยุ่งยากซับซ้อนแบบเก่าๆ นั่นเอง และเพื่อให้เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงการเป็นการปฏิวัติวงการ เราต้องมารู้จักกับคอนเซปต์ที่เป็นหัวใจหลักของความร่วมมือในครั้งนี้กันก่อน ซึ่งเขาเรียกมันว่า Agentic Commerce ครับ พูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะคะ Agentic Commerce เนี่ยมันเปลี่ยนบทบาทของ เอ ไอ จากคนที่คอยแนะนำให้กลายเป็นคนที่ลงมือทำให้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ คือ เอ ไอ จะไม่ได้แค่บอกว่า เออ เสื้อตัวนี้น่าจะเหมาะนะ แต่มันสามารถจัดการให้เสร็จ จนเหมือนกับพูดว่า โอเค เสื้อตัวนี้กำลังจะถูกส่งไปที่บ้านแล้วนะ ได้เลย เห็นไหมครับ มันง่ายขนาดนี้เลย แค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่เปลี่ยนการช้อปปิ้งที่วุ่นวาย ให้กลายเป็นแค่การคุยแชทที่ลื่นไหล ทุกอย่างจบในหน้าต่างเดียว ไม่ต้องคลิกไปเปิดหน้าเว็บอื่นอีกต่อไปแล้ว พอมาเทียบกันแบบเนี้ยความแตกต่างมันชัดเจนมากเลยใช่ไหมฮะ จากโลกเดิมที่เต็มไปด้วยการคลิกการเปิดแท็บใหม่ การรอโหลด ตอนนี้ทุกอย่างมันถูกย่อลงมาเหลือแค่การคุย และการแตะแค่ครั้งเดียว นี่แหละครับ คือความสะดวกสบายที่แท้จริง และแน่นอนว่าการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้ มันไม่ได้จบแค่ที่ Etsy กับ OpenAI เท่านั้น แต่มันคือเหมือนเสียงปืนที่ดังขึ้น เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นสงครามครั้งใหม่ ในสมรภูมิอีคอมเมิร์ซเลยก็ว่าได้ค่ะ และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ ลองคิดดูนะคะ ถ้าจุดเริ่มต้นของการช้อปปิ้งมันย้ายไปอยู่ในแชทบอทแทน อำนาจในการควบคุมว่าเราจะเจอสินค้าอะไร มันก็จะหลุดออกจากมือของ Search Engine แบบเดิมๆ ไปอยู่ในมือของผู้ที่ควบคุม เอ ไอ แทน นี่คือการเปลี่ยนขั้วอำนาจครั้งประวัติศาสตร์เลยทีเดียว การเดินเกมครั้งนี้ของ OpenAI ทำให้พวกเขาต้องลงไปในสนามรบโดยตรงกับยักษ์ใหญ่อย่าง Google และ Amazon หรือแม้กระทั่งดาวรุ่งที่กำลังมาแรงอย่าง Perplexity คือตอนนี้ทุกคนต่างก็ต้องการเป็นผู้กุมชะตาอนาคตของ e-commerce เอาไว้ในมือตัวเองทั้งนั้น แล้วคำถามคือ OpenAI จะทำเงินจากเรื่องนี้ได้ยังไง คำตอบจากแซม อัลต์แมนเนี่ยเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ คือเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมเล็กน้อยเท่านั้นเอง ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์จากทุกยอดขาย เป็นโมเดลธุรกิจที่เน้นปริมาณ ซึ่งถ้ามัน work ขึ้นมาจริง ๆ ก็จะสร้างรายได้มหาศาลในระยะยาวได้เลยครับ แต่มีประเด็นสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะฮะ เพื่อความโปร่งใสและยุติธรรม แซม อัลต์แมนประกาศชัดเจนเลยว่า จะไม่มีการจ่ายเงินเพื่อซื้ออันดับหรือ pay to play เด็ดขาด การแนะนำสินค้าจะยังคงอยู่บนพื้นฐานของคุณภาพ และความเกี่ยวข้องของสินค้าเท่านั้น ไม่ใช่ว่าใครจ่ายหนักกว่าจะได้ขึ้นก่อน เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะ OpenAI กำลังจะขยายฟีเจอร์นี้ไปที่ Shopify ในเร็วๆนี้ด้วย และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ พวกเขากำลังจะเปิดเทคโนโลยีนี้เป็น Open Source นั่นหมายความว่าอีกไม่นาน เราน่าจะเห็นประสบการณ์การช้อปปิ้งในแชทแบบนี้ผุดขึ้นมาแทบจะทุกที่เลย ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันก็พาเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับ จากก้าวแรกที่เห็นในวันนี้ คิดว่ามันจะอีกนานแค่ไหนที่ผู้ช่วย เอ ไอ ส่วนตัวของเรา จะรู้จักเราดีพอ จนสามารถเลือกซื้อของทุกอย่างแทนเราได้เลย โดยที่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย อนาคตที่ว่านั้นบางทีมันอาจจะใกล้กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยก็ได้นะคะ